สวัสดีค่ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ ห่างหายจากการทำคลิปแต่งหน้าใน YouTube ไปนานมาก วันนี้กลับมานะคะ นี่เรียกได้ว่าเป็นลุคแรกหลังจากที่แก้จมูกมาเลยนะคะ นี่ก็คือ สอง เดือนแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะแต่งเป็นลุคอะไรนั้นก็คือตามต้นคลิปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือยังแบบว่ายังคิดไม่ออก แต่งไปคิดไปแล้วกันมาเริ่มกันเลยจ้ะ ลงบำรุงผิวก่อนนะคะ วันนี้ใช้เป็น Morning Mask นะคะ ตัวนี้เป็นมาสก์มิติใหม่นะของแบรนด์Banobagiนะคะ ก็คือใช้ประมาณ สอง ข้อนิ้วชี้นะคะ ใช้ใช้สองข้อนิ้วชี้นะ แล้วก็ทาทั่วหน้าแล้วก็คอนะคะ ตัวนี้เป็นมาร์กแบบไม่ต้องล้างออกนะ เลิศนะ มาร์กมิติใหม่ วันนี้ใช้เป็นสูตรสิวนะคะ เพราะว่าเป็นใกล้เป็นประจำเดือนมันจะเริ่มมีสิวขึ้น ตัวนี้ลองใช้มาเป็นเดือนแล้วนะคะ โอเคเลยอะแต่ว่าเขามีขายในเซเว่นเท่านั้นแหละ รอให้สกินแคร์ซึมเข้าผิวนะคะเขาบอกว่า สิบห้า วิแหละ สกินแคร์ซึมเข้าผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่เหลือความเหนอะหนะแล้วที่หน้านะคะ ต่อไปก็คือลิปมันจ้ะ ลิปมันวันนี้ใช้เป็น Lip it นะคะ จะได้ทาลิปสวยแล้วก็ปากไม่แห้งนะจ๊ะ ทาเยอะๆเลย งานผิวนะคะ ใช้เป็นกันแดดตัวเดียวนะคะ ไม่ลงรองพื้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือตัวเดียวจบจ้า ตัวนี้ก็คือเป็นกันแดดเนื้อ tint ค่ะ เนื้อคือแบบบางเบามากสามารถทาเยอะได้เลย ตัวนี้ก็คือนัตตี้ใช้แทนรองพื้นเลยนะคะ กันแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่ บวก กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ปรับให้ผิวสวยเบลอรูขุมขน คุมมัน แล้วก็ผิวจะก็สวยยังกับใส่ฟิลเตอร์นะ ดูนะ ตัวนี้นะคะ เผื่อใครยังไม่รู้ นัตตี้เป็นเจ้าของแบรนด์เองนะคะ นี่ ตัวนี้นะจ๊ะ รีวิวเยอะมากเลยนะ ไปหาดูไปตามดูกันได้เลยนะคะ ช่องทางสั่งซื้อก็มีทุกช่องทางแล้วตอนนี้นะคะ search หากันได้เลยนะจ๊ะกับน้อง Nardii นะคะ ตอนนี้ขายมาได้ประมาณสองเดือนแล้วนะคะ มันง่ายอ่ะ คือแบบไม่ต้องลงรองพื้นเลยแล้วแบบตัวเดียวจบเหมาะมากคนที่แบบชอบงานผิว ผิว glow สวย เบาสบาย ทั้งวันแน่นอน คือเนื้อเขาจะกลืนเข้าไปกับผิวแบบนี้เลย แล้วคือผิวจะสวยแบบยังกระติดฟิลเตอร์นะ ปกปิดได้แบบระดับปานกลางนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่มีปัญหาผิวอะไรเงี้ย คือลงตัวเดียวจบได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบมีจุดด่างดำหรือว่าอะไรที่ต้องการการปกปิดเนี่ย สามารถใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยเฉพาะจุดได้เลย ทาทั่วหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผิวแบบนี้เลยนะคะ ผิวก็คือจะสวยขึ้นแต่ดูเป็นผิวของเราจริงๆ เหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย คือลดตรงนี้นะคะนัตตี้จะใช้น้อง Nardii เนี่ยลงที่บริเวณใต้ตาด้วยนะคะ ใช้เป็นแทนคอนซีลเลอร์เลย บริเวณแบบหน้าแก้มตรงนี้ ทับลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้คู่กับฟองน้ำนะคะ ก็จะทำให้ใต้ตาเนี่ย ดูสดใสขึ้น แบบนี้ แล้วก็ลงตรงนี้ด้วย ตรงนี้มันชอบแบบแดงๆเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยงานผิวคือง่ายมากๆเลย ต่อไปนะคะ แป้งฝุ่นค่ะ แป้งฝุ่นเนี่ยตัวนี้คือชอบมากนะ ขอป้ายยาเลยนะ เป็นครั้งแรกที่เปิดใจใช้ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Translucent นะ Translucent Matte นะคะของ Estee Lauder แล้วแบบแป้งฝุ่นเขาคือเนื้อแบบละเอียดมาก นี่เขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อละเอียดมากจริงๆนี่คือจะหมดละนัตตี้ชอบใช้คู่กับแปรงนะคะ แปรงตัวนี้นะคะของแบรนด์ Super Mom นะคะ ใช้คู่กันคือดีมากนี่ แล้วก็ปัดปัดเบาๆทั่วหน้า หรือว่าจะใช้พับที่เขาให้มาก็ได้นะคะ พับที่เขาให้มาก็จะเป็นพับตัวเนี้ย เนี่ย แต่ว่าคือใช้คู่แปรงคือมันง่ายมันสะดวกไงแค่นี้เซตกันแดดเซตรองพื้นดีมาก งานผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็คือแต่งหน้าต่อได้เลย ต่อไปคือการ contour นะคะ ตัวนี้คือเป็น palette ที่สวยมาก จากแบรนด์ Flower Knows นะคะ ตัวนี้คือจะกลิ่นหอมช็อกโกแลตด้วยเปิดออกมาก็คือหอมขนมมากๆ นี่ สวยมากนะนัตตี้ชอบใช้สีนี้นะคะ คือตัวนี้มันจะมีทั้งแบบว่า contour แล้วก็มีแบบไฮไลท์ด้วยนะคะ ไฮไลท์ที่เป็นแบบ shimmer กับแบบ matte แบบนี้นะคะ เดี๋ยวใช้ตรงนี้นะคะ คือวันนี้ใส่คอนแทคเลนส์ที่มันแบบว่าไล่สี มันอาจจะแบบว่า มันจะอาจจะมีหมุนหมุนบ้างนะ แบบไม่เท่ากันบ้างเลย แต่มันสวยมากเลยนะ มันแบบมันสวยมากจริงๆ แต่ว่ามันชอบหมุน <laughs> จริง ๆ มันต้องอยู่แบบเนี้ย มันต้องอยู่แบบข้างเนี้ย แต่ข้างนี้มันขึ้นขึ้นไปข้างบนนะคะ มันก็เลยอาจจะดูแบบว่าแปลกๆนิดนึง เอาด้านแปรงใหญ่นะคะ สีเดียวกัน กรอบๆหน้าหน่อยๆหนึ่งไล่สีแรงเงาแต่ที่ว่า palette contour ตัวนี้สีมันแบบธรรมชาติดีนะคะ มันดูไม่ปื้นๆสำหรับคนที่ชอบความเป็นธรรมชาติไม่ได้ดูแบบว่าเป็นสีน้ำตาลเกินไปนะคะ มาที่ palette ตานะคะ คือตัวนี้ค่ะ สวยอีกแล้วก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันกับตัว contour นะคะ และคือเขาทำแพ็กเกจออกมาสวยมาก สวยมากๆเลยตัวนี้นะคะ เนี่ย คือสีอ่ะ คือสามารถใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะ สีสวยมากมีทั้งแบบ matte แบบ shimmer นะคะ สวยมากๆเลยนะ ลุคนี้จะใช้ตัวนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ตรงกลมๆตรงนี้นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ ลงยาวๆลามมาถึงตรงที่ช่วงหางตาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมาที่สีนี้ค่ะ ลงไปนะคะ แต่ว่าไม่ต้องถึงเบ้าตานะคะ สีต่อไปนะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มด้านล่าง สีนี้จะเน้นช่วงหางหางตานะคะ แล้วก็ช่วงใต้ตาล่างนะคะ ตั้งแต่กลางตาจนถึงหางตา ใช้แปรง blend blend นะคะ อายแชโดว์คือสีสวยจริง ใช้สีที่เข้มที่สุดค่ะ ลงที่ตรงหางตานะคะ ชิดๆกับแนวขนตา ลากยาวออกไปนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเป็นแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ แตะสีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิม เอามาลงที่ใต้ตานะคะ ตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตาเลย แต่ไม่กรีดแบบใหญ่นะคะ เอาแบบว่าแนวแนวขนตานะคะ ยังอยู่ที่ palette นี้อยู่นะคะ คือบอกได้เลยว่าใช้ได้แทบจะทุกสี มาที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น shimmer นะ แต่ที่ชอบใช้กับมือเลยนะคะสำหรับ shimmer ตรงนี้เนี่ยเอาลงมาบริเวณหัวตาจนถึงช่วงกลางตานะคะ โอ้โห วิงสุด วิงมาก หัวตาจนถึงช่วงกลางตา แล้ว glitter แบบสวยมากอะ glitter คือละเอียดมาก แล้วก็ glitter สีเดิมนะคะ แต่ว่าใช้กับแปรงลงที่ใต้ตา เน้นช่วงกลางตานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอปัดคิ้วก่อนนะคะนัตตี้จะไม่ได้เขียนคิ้ว เพราะว่านี่ก็คือแบบว่าทำคิ้วมาแล้วนะคะ แล้วแบบมันสีเข้มไปเราก็จะมา drop สีคิ้วด้วยมาสคาร่า ตัวนี้จะเป็นจากแบรนด์ KATE นะคะ มาสคาร่าคิ้ว สีคิ้วเปลี่ยนชัดเจน ตัวนี้ดีมากนะ ย้อมสีคิ้วดีนะคะ แล้วก็แบบมันไม่เหนอะคิ้วอะมันไม่หนัก ต่อไปนะคะคือ inliner inliner ใช้เป็นตัวนี้นะคะ จาก Meilinda xs slim นะคะ ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง เป็นสีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้ดีนะ ใช้มาร่วม สิบ แท่งแล้วนะคะ สิบ กว่าแท่งละ กันน้ำกันเหงื่อดีนะคะ ไม่แพนด้าด้วย ต่อไปคือ อายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์นะคะนัตตี้ก็ยังคงชอบใช้ แบรนด์นี้แบรนด์เดียวแบรนด์เดิมนะคะ ของแบรนด์ D U P นะ สีที่ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มเหมือนกัน สี Brown Black ค่ะ ไม่ต้องกรีดเส้นหนามากกรีดเส้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเน้นที่ขนตากันในลุคนี้ ต่อไปนะคะนัตตี้จะชอบใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลอ่อนนะคะ เป็นแบรนด์ D U P เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้เป็นสี Natural Brown นะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อน ตัวนี้จะเอามาลงที่ใต้ตานะคะ จะกรีดเป็นเส้นบางๆที่สุดตั้งแต่ช่วงบริเวณกลางตา ลากมานะคะ จนถึงหางตาแต่ว่าไม่ต้องจรดหางตานะคะ ลากไปตรงๆเลย ลากไปตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาถมนิดนึงตรงช่วงนี้ ก็คือมันจะเป็นอายไลเนอร์สองเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความแบบเป็นอนิเมะนิดนึง แล้วก็จะหลอกได้ว่าเราตาโต แล้วก็ต่อไปนะคะกลับมาที่ palette นี้นะคะ จะใช้เป็นสี น้ำตาลตรงนี้ กับแปรงหัวเล็กๆนะคะ จะเอามาลงที่บริเวณด้านบนของ liner นะคะ คือลากตาม liner เลย จะทำให้มันดูแบบฟุ้งๆขึ้น ด้านล่างด้วย ต่อไปนะคะมาสร้าง dolly eye กันนะคะ ก็จะมาที่ eyeshadow ตัวนี้นะคะ ใช้สีนี้ค่ะ แตะแบบทีละนิดนะคะ ไม่ต้องแตะเยอะ เราจะทำตาแบบเนี้ย ทำตาอย่างเงี้ยนะคะ มันจะได้เห็นแบบเป็นถุงตาของเราขึ้นมานะคะ จะลากจากตรงนี้นะคะ ตรงช่วงกลางมาถึงตรงนี้นะคะ ค่อยๆลาก เสร็จแล้วก็ใช้แปรงสะอาดๆนะคะ ในการเกลี่ยอีกหนึ่งรอบ ความ dolly eye เกิดขึ้นละ ต่อไปนะคะ glitter เพิ่มความวิงให้กับดวงตานะคะ ตัวนี้จะเป็น glitter จากแบรนด์ Laglace นะคะ จะใช้เป็นด้านสีชมพู ลงไปนะคะ แต่ว่าเน้นช่วงกลางตา แล้วก็ช่วงเปลือกตาช่วงกลางตาเหมือนกัน แล้วใช้มือเกลี่ยนิดนึง วิงมาก ดัดขนตาค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของขนตาปลอมนะ ขนตาปลอมนะที่จะใช้เป็นแบบช่อเล็กๆนะคะ เป็นช่อเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กับกาวติดขนตาปลอมนะคะ ตัวนี้จะเป็นจากแบรนด์ Coslook นะคะ วิธีการติดขนตานะคะนัตตี้จะเอาเอากาวนี่มาจุ่มๆตรงที่ฝาแบบนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเขาเริ่มเริ่มจะแห้งนิดนึง แล้วก็เอาขนตานะมาจุ่มนะคะ วิธีการติดของนัตตี้นะ คือนัตตี้เป็นคนที่ชอบตาแบบเรียวยาวนัตตี้ก็เลยจะเอาขนตาที่ยาวที่สุดเนี่ยมาไว้ที่หางตาแล้วก็ไล่ระดับมานะคะ จะติดประมาณสามช่อข้างละสามช่อก็พอนะคะ เริ่มจากขนตาที่ยาวที่สุดนะคะ มันจะอยู่ช่วงตรงกลางๆนะคะ ขนตาที่ยาวที่สุดนะคะอยู่ตรงกลาง แล้วก็เอามาจุ่ม กาวแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีการติดนะ คือนัตตี้อาจจะชอบติดที่ด้านบนของขนตาจริงนะคะ มันถึงจะไม่เคืองเนาะ แต่ว่าจะติดให้มันเลยตาจริงเราไปหน่อยนะคะ เพื่อหลอกว่าตาของเรานี่เรียวยาวนะคะ ติดปุ๊บเนี่ยก็จะได้แบบเนี้ย นี่ช่อที่ยาวที่สุดอยู่ตรงหางตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพิกัดขนตาจะทิ้งไว้ให้ที่ description box นะคะ จะได้ตามซื้อกันได้ แล้วก็จะมาติดด้านนี้นะคะ จะได้รู้ว่ามันเท่ากันไหม อ่า แล้วก็ดูว่า เอ้ย ซ้ายขวาเท่ากันหรือยังนะ องศาโอเคหรือยังนะ ต่อไปไล่ระดับให้สั้นลงประมาณตัวเนี้ย ตัวที่สาม ก็ติดถัดมานะคะ ไม่ต้องใกล้กับช่อแรกมาก นี่ ก็จะห่างกันประมาณนี้เลย ช่อที่สามจะเป็นช่อที่เล็กที่สุดนะคะ เล็กที่สุดคือตัวแรกเลย ติดตรงช่วงกลาง ขนตาก็คือปังมากจริงๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาปัดมาสคาร่านะคะ คือปัดทับขนตาปลอมไปเลยนะจ๊ะ ใช้ของ Peripera นะคะ รุ่นนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นรูปน้องหมาใส่แว่นใส่หมวก น่ารักมาก ตัวนี้ก็คือจับช่อขนตาได้ดีมากนะคะ แล้วก็กันน้ำดีมาก แล้วก็ค่อยๆใช้แหนบจัดช่อขนตา ให้มันแบบดูสวยงามขึ้นนะคะ ขนตาล่างด้วยนะคะ ปัดแก้มนะคะ เป็นตัวนี้นะ blush on จาก Flower Knows เหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือสีสวยมาก มันจะเป็นสีชมพูแล้วก็มีความแบบอมม่วงนิดนึง มีความพาสเทลนะคะ ตลับคือสวยที่หนึ่ง ปัดแก้มนะคะ จะเน้นช่วงบริเวณหน้าแก้ม ปัดคางด้วยหน่อยๆนะคะ แล้วก็ปัดตรงที่จมูกด้วย มาลงไฮไลท์นะคะที่ palette นี้ contour ใช้มือนะคะ แตะตรงไฮไลท์ตรงนี้ แล้วก็ลงที่สันจมูก และตรงที่ปลายจมูกนะคะ ตรงนี้ด้วย ไฮไลท์ที่หัวตาด้วยนะคะ คือหน้าพุ่งไม่ไหวอะลุคเนี้ย การลงไฮไลท์ที่หัวตานะจ๊ะ จะบอกให้ว่าทำให้เราสวยขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆ มันจะทำให้สวยขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาที่ขั้นตอนของลิปสติกนะคะ ลิปวันนี้นี่ใช้เป็นตัวนี้นะคะ จาก Bobbi Brown ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ เป็นแบบ matte นะคะ แบบติดทน สิบ ชั่วโมง เขาว่าอย่างนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นสี Neutral Rose สามหนึ่งห้า นะคะ สีนี้คือสวยมาก จะเป็นสีแบบแดงอมน้ำตาลนะคะ แตะๆไปอย่างเงี้ย ทาทั่วๆ แล้วก็เบนๆตรงขอบปาก ใช้มือนี่แหละ แตะๆเบนๆ แล้วก็ย้ำลงไปอีกช่วงกลาง สีสวยมากเลยทุกคน สวยจริงๆ และจะมาลงสีแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เหมือนกันของแบรนด์ โฟร์ ยู ทู นะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง สีนี้นะคะ จะลงไปที่ด้านในริมฝีปาก เน้นแค่ที่ริมฝีปากล่างก็พอนะคะ เพราะเน้นช่วงกลาง เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยกับลุคนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อลุคว่าอะไรดีนะคะ มันเป็นการแบบแต่งไปคิดไปเรื่อยๆ แต่คือชอบนะ นี่คือแต่งออกมาแล้ว คือชอบเลยอะ เออ คือชอบเลยจริงๆนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการมาทำลุคแต่งหน้าต่อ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 ไปนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ส่วนพิกัดเครื่องสำอางนะคะ จะพยายามใส่ให้ที่ description box ที่ด้านล่างคลิปตรงนี้เลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ